ดีครับ วันนี้ วัน ที่สามเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เราจะพบกับ พันธสัญญาเดิมคืออพยพบทที่หนึ่งถึงสามสิบสาม และพันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อหนึ่ง ถึงข้อยี่สิบสองครับ เชิญฟังเลยครับ อพยพบทที่สามสิบเอ็ด เรื่องช่างทำพระพลาที่ประทับ พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่า เราเลือกเบซาเลล บุตรชายอูลีผู้เป็นบุตรเฮอเผ่ายูดาห์ให้เขาเปี่ยมไปด้วย พระวิญญาณของพระเจ้า เพื่อเขาจะได้มีฝีมือความสามารถและเข้าใจงานศิลปะทุกอย่าง คิดประดิษฐ์ทำลวดลายในทองคำเงินและทองสำริดเจรไนเพชรพลอยฝังในเรือนแกะไม้ และงานศิลปะอื่นๆทุกอย่าง เราเลือกโอโฮลีอับบุตรอาหิสมัคเผ่าดาน ให้ทำงานร่วมด้วย เราจะให้ช่างฝีมือคนอื่นๆทั้งหมดมีความสามารถมาก เขาจะได้ทำทุกอย่างตามที่เราสั่งเจ้าได้ มีพระพลาประชุมหีบใส่แผ่นศิลาจารึกและฝาหีบและเครื่องแต่งพระพลาทั้งหมด โต๊ะและเครื่องใช้ประจำโต๊ะ คันประทีป ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ กับเครื่องใช้ประจำคันประทีปแท่นเผาเครื่องหอมแท่นเผาเครื่องบูชาเผาถวาย กับกับเครื่องใช้ประจำแท่นขันและฐานรองเสื้อผ้าศักดิ์สิทธิ์หรูหราของปุโรหิตอาโรนกับลูกๆแต่งเมื่อปฏิบัติหน้าที่น้ำมันเจิม และเครื่องหอมเผาสำหรับสถานที่บริสุทธิ์ให้เขาทำทุกอย่างตรงตามที่เราสั่งเจ้า วันสะบาโตเป็นวันหยุดพัก พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่า จงประกาศแก่ชาวอิสราเอลว่าดังนี้ เจ้าต้องรักษาวันสะบาโตไว้เป็นวันหยุดพัก เพราะเป็นหมายสำคัญ ระหว่างเรากับเจ้าและเชื้อวงของเจ้า เพื่อแสดงว่าเราผู้เป็นพระเจ้า ได้ตั้งพวกเจ้าไว้ ให้เป็นประชากรของเรา เจ้าจงรักษาวันหยุดพักไว้ เพราะทรงตั้งไว้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเจ้า ผู้ใดที่ไม่รักษาไว้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกประหาร จงทำการงานของเจ้าในหกวันแต่วันที่เจ็ดเป็นวันที่เจ้าจะต้องพักการงานจริงๆให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์แด่พระเจ้า ผู้ใดที่ทำการงานในวันนั้นจะต้องถูกประหาร ชาวอิสราเอลต้องรักษาวันนั้นไว้จนกว่าถึงชนรุ่นหลัง ให้เป็นพันธสัญญาถาวรนี่จะเป็นหมายสำคัญตลอดกาลระหว่างเรากับชนชาติอิสราเอล เนื่องจากเราผู้เป็นพระเจ้าทรงสร้างสวรรค์และโลกในหกวัน และเราหยุดทำการงานและพักผ่อนในวันที่เจ็ด เมื่อพระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสบนภูเขาซีนายเสร็จแล้ว พระองค์ประทานแผ่นศิลาจารึกสองแผ่นให้เขา เป็นแผ่นศิลาที่พระองค์ทรงจารึกให้เขาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ บทที่สามสิบสองเรื่องลูกวัวทองคำ เมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นว่าโมเสสอยู่บนภูเขาเป็นเวลานานไม่ลงมาสักที พวกเขาก็มาขอร้องอาโรนว่าขอให้ท่านจงสร้างพระขึ้นมานำพวกเราเถิด เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับโมเสส ผู้ที่นำเราออกมาจากประเทศอียิปต์ อาโรนจึงบอกพวกเขาว่าเอาตุ้มหูทองคำที่ลูกเมียพวกเจ้าสวมอยู่มาให้เราเถิดคนทั้งปวงก็ถอดตุ้มหูทองคำออกมานำมาให้อาโรน เขาเอาตุ้มหูนั้นมาหล่อเป็น ลูกลูกวัวประชาชนพาก็ร้องว่า ชาวอิสราเอลทั้งหลายนี่แหละเป็นพระเจ้าของเจ้าผู้นำพวกเจ้าออกมาจากประเทศอียิปต์ เมื่ออาโรนเห็นเช่นนี้เขาก็สร้างแท่นบูชาขึ้นไว้เบื้องหน้าลูกวัวทองคำ แล้วประกาศว่าพรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงฉลอง เพื่อเป็นเกียรติแด่พระเจ้า เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ถวายสัตว์เอาสัตว์มาถวายเป็นเครื่องบูชาสันตวไมตรี ประชาชนต่างก็นั่งลงกินและดื่มแล้วก็ลุกขึ้นเล่นอย่างสนุกสนาน พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่า รีบกลับไปเถิด เพราะคนของเจ้าที่เจ้านำออกมาจากประเทศอียิปต์ทำสิ่งที่น่าละอายเหลือเกินแล้วพวกเขา ออกนอกทางที่เราสั่งสอนเขาไว้ อย่างรวดเร็วเขาหล่อรูปลูกวัวทองคำขึ้นแล้วนมัสการถวายบูชา แด่รูปปั้นนั้น ทั้งกล่าวว่าชาวอิสราเอลทั้งหลายนี่แหละเป็นพระของพวกท่านที่นำพวกท่านออกมาจากประเทศอียิปต์ พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสต่อไปว่า เรารู้จักคนเหล่านี้ดีพวกเขาดื้อดึงเหลือเกินอย่าห้ามเราเลยเราจะทำลายเขาด้วยพระพิโรธเผาผลาญพวกเขาแล้วเราจะทำให้เจ้าและเชื้อวงของเจ้าเป็นชาติใหญ่ แต่โมเสสอ้อนวอนพระเจ้าว่า เหตุใดพระองค์จะให้พระพิโรธเผาผลาญคนของพระองค์ที่พระองค์ทรงช่วยจากประเทศอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์เล่า ทำไมจะให้ชาวอียิปต์เยาะเย้ยได้ว่าพระองค์ทรงนำพวกเขาออกมาจากประเทศอียิปต์ด้วยความประสงค์จะฆ่าพวกเขาเสีย ที่ภูเขาและทำลายเสียให้หมดสิ้น ขออย่าได้ทรงพิโรธเลยเปลี่ยนพระทัยเสียเถิด อย่านำความพินาศมาสู่คนของพระองค์เลยขอทรงระลึกถึง อับราฮัมไอแซคและยาโคบ ผู้รับใช้พระองค์เถิดพระองค์ทรงสัญญาด้วยพระนามของพระองค์โดยตรัสแก่เขาว่าเราจะให้เจ้ามีเชื้อสายมากมายดังดาวในท้องฟ้าเราจะให้เจ้ามีเชื้อวงมากมายอยู่เต็มดินแดนที่เราสัญญาไว้กับเจ้าดินแดนนั้นจะเป็นที่อยู่ของเขาตลอดไป พระเจ้าก็ทรงเปลี่ยนพระทัย ไม่นำความพินาศมาสู่คนของพระองค์ดังที่ตรัสไว้ โมเสสกลับลงไปจากภูเขานำแผ่นศิลาจารึกสองแผ่นที่จารึกอยู่ทั้งสองด้านไปด้วย นี่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า ตัวอักษรที่จารึกบนนั้น ก็เป็นตัวอักษรที่พระเจ้าทรงจารึกลงไปบนแผ่นศิลา โยชูวาได้ยินเสียงผู้คนเอะอะร้องตะโกนกันก็บอกโมเสสว่า ผมได้ยินเสียงรบกันดังมาจากค่ายโมเสสตอบว่านั่นไม่ใช่เสียงเพลงชัยชนะ หรือเสียงคร่ำครวญเพราะแพ้ดอกเราได้ยินเสียงร้องเพลงต่างหาก เมื่อโมเสสเข้ามาใกล้พอที่จะเห็นค่าย ก็เห็นรูปลูกวัวและประชาชนกำลังเต้นรำทำเพลงกันท่านโกรธมาก ทุ่มแผ่นหินที่แบกมาลงไปแตกที่เชิงเขานั่นเอง เขาเอารูปวัวที่ประชาชนหล่อมาเผาแล้วก็บดจนเป็นผงละเอียดเอาโปรยลงไปในน้ำดื่มแล้วบังคับให้ชาวอิสราเอลดื่ม โมเสสต่อว่าอาโรนว่าคนเหล่านี้ทำอะไรกับพี่จนพี่ทำให้เขาทำบาปร้ายกาจเช่นนี้ อาโรนแก้ว่าอย่าโกรธพี่เลยน้องก็รู้แล้วว่าคนเหล่านี้ตั้งใจทำชั่ว เขาบอกพี่ว่า ทำพระขึ้นให้นำพวกเราเถอะเพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโมเสสที่นำพวกเราออกมาจากประเทศอียิปต์ พี่ก็ถามว่าใครมีทองคำบ้างเล่าคนที่มีทองเป็นเครื่องประดับก็ถอดออกมาให้พี่ พี่เอามาหลอมในไฟได้รูปลูกวัวมา โมเสสเห็นว่าคนทั้งปวงเอะอะเตลิดไปก็เพราะอาโรนทำให้พวกเขาหลงไปหารูปเคารพทั้งๆที่พวกเขายังตกอยู่ในอันตรายห้อมล้อมไปด้วยข้าศึก โมเสสจึงอยู่ โมเสสจึงยืนอยู่ตรงประตูค่ายตะโกนว่า ใครบ้างที่เป็นฝ่ายพระเจ้าจงก้าวออกมาหาเราเถิด เผ่าเลวีทั้งหมดก็ก้าวมาหาโมเสส โมเสสก็สั่งว่าพระเจ้าของชนชาติอิสราเอลมีรับสั่งดังนี้ว่า ให้ทุกคนชักดาบออกมา จงพากันเข้าไปในค่าย จากประตูนี้ไปถึงประตูอีกด้านหนึ่งฆ่าฟันพี่น้องของตนเพื่อนฝูงและเพื่อนบ้าน ชาวเผ่าเลวีก็ทำตามโมเสสสั่งในวันนั้นมีคนราวสามพันคนถูกฆ่าตาย โมเสสบอกชาวเผ่าเลวีว่าวันนี้เจ้าจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นปุโรหิตรับใช้พระเจ้า ด้วยการประหารพี่น้องลูกหลานของเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรพวกเจ้าในวันนี้ วันรุ่งขึ้นโมเสสกล่าวแก่คนทั้งปวงว่า พวกเจ้าทำบาปร้ายกาจนัก เราจะขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าบนภูเขาบางทีเราจะทูลอ้อนวอนขออภัยบาปให้พวกเจ้าได้บ้าง โมเสสก็กลับไปเฝ้าพระเจ้าทูลว่า คนเหล่านี้ที่ทำชั่วร้ายกาจนัก พวกเขาทำพระด้วยทองคำขอพระองค์โปรดอภัยบาปให้พวกเขาด้วยเถิดถ้าพระองค์ไม่ทรงอภัยก็ขอทรงลบชื่อข้าพระองค์ออกเสียจากสมุดทะเบียนที่พระองค์ทรงจารึกไว้ พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่า คนที่ทำบาปต่อเราต่างหากที่เราจะต้องลบชื่อเขาออกจากสมุดทะเบียนของเราเจ้าจงไปนำประชาชนไปยังที่ที่เราสั่งเจ้าเถิดจำไว้ว่าทูตสวรรค์ของเราจะนำเจ้า เมื่อถึงเวลากำหนดเราจะลงโทษพวกพวกเขาที่ทำบาป พระเจ้าทรงบันดาลให้คนเหล่านั้นเป็นโรคภัยเนื่องจากพวกเขาบังคับอาโรนให้ทำรูปลูกวัว เรื่องรับสั่งให้เดินทาง พระเจ้าตรัสสั่งโมเสสว่าจงไปจากที่นี่เถิด นำคนทั้งปวงที่พวกเจ้าพาออกมาจากประเทศอียิปต์ไปด้วย เพื่อไปสู่ดินแดนที่เราสัญญาไว้กับอับราฮัมไอแซคและยาโคบ เมื่อเราบอกเขาว่าเราจะให้ดินแดนนี้แก่เชื้อวงของเจ้า เราจะให้ทูตสวรรค์ไปข้างหน้าเจ้า เราจะขับไล่ชาวคานาอันชาวอาโมไรต์ชาวฮิตไทต์ชาวเปเรสีชาวฮีไวต์และชาวเยบูสออกไป เจ้าจะได้ไปสู่ดินแดนที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ แต่เราจะไม่ไปกับเจ้าเพราะพวกเจ้าดื้อดึง และเราอาจทำลายเจ้าเสียตามทาง เมื่อชาวอิสราเอลทราบข่าวนี้ พวกเขาก็โศกเศร้ามาก ไม่มีใครแต่งเครื่องเพชรพลอยเลย พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่าจงบอกชาวอิสราเอลว่า พวกเจ้าเป็นคนดื้อดึง ถ้าเราไปกับพวกเจ้าแม้จะเป็นเพียงชั่วครู่ชั่วยามก็ตาม เราอาจทำลายพวกเจ้าเสียหมด ถอดเครื่องเพชรพลอยของพวกเจ้าออกมาเถอะแล้วเราจะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรกับพวกเจ้าดี เพราะเหตุนี้เองเมื่อเดินทางจากภูเขาซีนายมา ชาวอิสราเอลจึงไม่แต่งเครื่องเพชรพลอยอีกเลย เรื่องพลับพลาประชุม โมเสสเคยตั้งกระโจมไว้ห่างจากค่าย เขาเรียกกระโจมนี้ว่าพลับพลาประชุม ผู้ใดที่ต้องการคำแนะนำจากพระเจ้าผู้นั้นจะออกไปยังพลับพลาประชุมเมื่อใดที่โมเสสออกไปสู่พลับพลาประชุมคนทั้งปวงจะยืนขึ้นหน้าประตูกระโจมของตนดูโมเสส จนกระทั่งเขาเข้าไปในพลับพลาหลังจากที่โมเสสเข้าไปในพลับพลาจะมีเมฆเป็นลำลอยลงมาอยู่ที่ประตูพลับพลาพระเจ้าจะตรัสกับโมเสสจากเมฆนั้นเมื่อคนทั้งปวงเห็นเมฆเป็นลำที่ประตูพลับพลาพวกเขาก็จะก้มลงกราบอยู่ที่ประตูกระโจมของตนพระเจ้าจะเสด็จมาสนทนากับโมเสสสองต่อสองเหมือนเพื่อนคุยกันแล้วโมเสส จะกลับเข้าค่าย แต่ชายหนุ่มที่รับใช้โมเสสชื่อโยชูวาบุตรนูนไม่ได้ออกไปจากพระพลานั้น เรื่องพระสัญญาของพระเจ้า โมเสสทูลพระเจ้าว่าจริงหรือที่พระองค์ตรัสสั่งให้ข้าพระองค์นำชาวอิสราเอลไปสู่ดินแดนนั้น แต่พระองค์ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้ใครไปกับข้าพระองค์ พระองค์ตรัสแต่ว่า เรารู้จักเจ้าดีและเราพอใจเจ้า ถ้าพระองค์ทรงพอพระทัยข้าพระองค์ข้าพระองค์ขอทูลถามถึงพระดำริของพระองค์เพื่อจะได้ทำให้เป็นที่พอพระทัยขอทรงระลึกด้วยว่าชนชาตินี้เป็นประชากรของพระองค์ พระเจ้าตรัสว่าเราจะไปกับเจ้า และจะให้เจ้ามีชัย โมเสสทูลพระองค์ว่าถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปกับพวกเราก็อย่าได้ทรงให้เราไปจากที่นี่เลย แล้วจะมีใครรู้บ้างเล่าว่าพระองค์พอพระทัยข้าพระองค์กับคนของพระองค์ ถ้าพระองค์เสด็จไปกับเราจริงๆก็จะแสดงว่าพระองค์ทรงพอพระทัยข้าพระองค์กับคนของพระองค์มากกว่าคนอื่นๆในโลก พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่า เราจะทำตามที่เจ้าพูด เพราะเราพอใจเจ้าและเรารู้จักเจ้าดี โมเสสทูลขอว่าขอให้พระองค์เห็นพระสิริของพระองค์เถิด พระเจ้าตรัสตอบว่าเราจะบันดาลให้ความงามทั้งหมดของเราประจักษ์ต่อหน้าเจ้า เราจะออกนามของเราผู้ที่เป็นพระเจ้าต่อเจ้า เราจะรักและเมตตาผู้ที่เราพอใจพระเจ้ารับสั่งต่อไปว่า เจ้าดูหน้าเราไม่ได้เพราะไม่มีใครคนใดที่เห็นหน้าเราแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้แน่มีหินก้อนใหญ่อยู่ข้างเรานี้ จงไปยืนบนนั้น เมื่อเราผ่านไป เราจะเอาเจ้าใส่ในโพรงหินนั้น แล้วเราจะใช้มือของเราบังเจ้าไว้ จนเราผ่านพ้นไป แล้วเราจะเอามือของเราออกเจ้าจะเห็นข้างหลังเราแต่ไม่เห็นหน้าเรา
พันธสัญญาใหม่กันต่อเลยครับ มัทธิวบทที่ยี่สิบสอง ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสองครับ เรื่องงานเลี้ยงสมรส พระเยซูทรงใช้เรื่องเปรียบเทียบสอนประชาชนอีกเรื่องหนึ่งว่า วิธีการปกครองของพระเจ้าก็เปรียบเหมือนกษัตริย์องค์หนึ่ง ทรงเตรียมพิธีอภิเษกโอรสของพระองค์ ทรงใช้ข้าราชการไปเชิญแขกมาในงานเลี้ยงนั้น แต่ไม่มีใครอยากมาพระองค์จึงทรงใช้ข้าราชการอื่นไปอีกสั่งว่า ไปบอกพวกแขกว่าเราเตรียมงานไว้พร้อมแล้ว เราให้ฆ่าวัวตอนและลูกวัวอ้วนไว้แล้วด้วย เชิญมางานเลี้ยงอภิเษกโอรสของเราเถอะ แต่แขกไม่รับเชิญไม่สนใจ ต่างคนต่างออกไปทำธุรกิจของตน คนหนึ่งออกไปทำไร่อีกอีกคนหนึ่งก็ออกไปที่ร้านค้าที่เหลือก็จับข้าราชการที่ไปเชิญตน เอามาโบยเสียบ้างฆ่าเสียบ้าง กษัตริย์ทรงพระพิโรธยิ่งนัก จึงให้ทหารคุมทัพไปฆ่าคนเหล่านั้นแล้วเผาเมืองเสีย พระองค์ตรัสเรียกข้าราชการมาอีก รับสั่งว่า งานเลี้ยงอภิเษกก็จัดไว้พร้อมแล้ว แต่คนที่เราเชิญไปนั้นไม่เหมาะสมฉะนั้นพวกเจ้าจงออกไปที่ถนนใหญ่เชิญผู้คนมามากเท่าที่จะพบหาได้มาในงานเลี้ยงนี้ ข้าราชการเหล่านี้จึงออกไปตามถนนสายต่างๆเชิญบรรดาผู้คนที่พบหามาได้ ทั้งคนดีคนเลว ผู้คนพากันมาจนเต็มท้องพระโรง กษัตริย์เสด็จไปพบบรรดาแขกเหรื่อที่มาในงานทรงเห็นชายผู้หนึ่งมิได้สวมเสื้อผ้าสำหรับงานพิธี กษัตริย์จึงตรัสถามว่านี่แน่สหาย ท่านก็มาในงานนี้ได้อย่างไรกัน โดยที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้าสำหรับงานพิธี คนนั้นก็ไม่ได้พูดว่ากระไร กษัตริย์รับสั่งแก่ข้าราชการของพระองค์ว่า จับคนนี้มัดมือมัดเท้า แล้วเอาโยนออกไปข้างนอกในความมืด เขาจะต้องร้องไห้และขบกรามแน่น พระเยซูทรงสรุปให้ฟังว่า จะมีคนมากมายได้รับเชิญ แต่น้อยคนนักจะได้รับเลือก เรื่องปัญหา เรื่องเสียภาษี พวกฟาริสีออกไปปรึกษากัน หมายจะลวงถามเพื่อจับผิดพระเยซู เขาให้สิทธิ์ของเขาและสมาชิกบางคนในคณะของกษัตริย์เฮโรดมาหาพระเยซู คนเหล่านั้นแสร้งถามว่า พระอาจารย์ครับ พวกเราทราบว่าท่านเป็นคนพูดความจริง ท่านสอนสัจจะเรื่องน้ำพระทัยพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ ท่านไม่เคยเกรงว่าใครเขาจะคิดอย่างไร เพราะท่านไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดด้วย ท่านจงช่วยบอกพวกเราหน่อยสิว่า ท่านคิดอย่างไร เป็นการผิดบัญญัติของพวกเราไหมที่จะเสียภาษีให้แก่จักรพรรดิโรมัน พระเยซูทรงทราบถึงเจตนาร้ายของเขาดี ถึงกระนั้นก็ทรงตอบว่า พวกคนเจ้าเล่ห์ มาล่อถามเราทำไมเล่า ไหนเอาเงินเหรียญมาให้เราดูสิ เขาก็เอาเงินเหรียญมาให้พระองค์ พระองค์ตรัสว่า รูปและชื่อที่เหรียญนี้เป็นของใครเล่า ของจักรพรรดิครับพวกเขาตอบ พระเยซูตรัสแก่เขาว่า ถ้าเช่นนั้นก็จงเอาของของจักรพรรดิถวายจักรพรรดิ ส่วนของของพระเจ้าก็จงถวายแด่พระเจ้า เมื่อเขาได้ยินดังนี้เขาก็ประหลาดใจยิ่งนัก จึงพากันละพระองค์ไป วันนี้จบแค่นี้นะครับ ให้เราฟังกันทุกๆวันเลยครับ ฟังแล้วก็นำไปคิดไปใคร่ครวญนะครับ ไปภาวนาในจิตใจ แล้วท่านจะได้พบของดี ในส่วนลึกๆของพระคำทุกวันเลยครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ